สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม สวัสดีตอนเช้าที่ เมลเบิร์นนะครับออสเตรเลีย เมืองเชปตันนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันเก็บแอปเปิลนะครับผมวันทำงานนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมเก็บแอปเปิลครับ ที่เมืองเชปตันนะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ประมาณ 3 องศานะครับผม เป็นเวลาอยู่ 7:30นะครับผม นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ที่สวนแอปเปิลนะครับผม วันนี้มาเก็บเหมานะครับ เก็บเหมาใส่บินใหญ่นี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูที่เก็บ เมื่อกี้นะครับผม นะครับ เก็บเหมาแล้วมาใส่บินนี้นะครับผมนี่ครับ ลักษณะต้นแอปเปิลที่เราเก็บวันนี้ค่อนข้างที่จะ เตี้ยนะครับผมไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับนี่ครับ แอปเปิลแดงนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ Pink Lady นะครับผม เก็บวันนี้นะครับ งานเก็บแอปเปิลจะไม่ค่อยยาวนะครับผมจะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 อาทิตย์นะครับ ไม่ค่อยยาวนะครับแอปเปิล เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราเก็บนะครับผม มาดูกันครับ คนอื่นก็เก็บก็จะมี Black นะครับผมแอปเปิล Black นะครับนี่ครับที่เขาเก็บกันเดี๋ยวมาดูนะครับผม เป็นยังไงครับ หนาวครับหนาวก็
หนาวหนาวหนาวสุดๆขนาด มือแข็งหมด
วันนี้มาเก็บ2คนนะครับผมเหมา2คนนะครับ มีเพื่อนที่เก็บนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผม ลักษณะเก็บแอปเปิลนะครับ ถ้าไวก็ได้ไวนะครับผม หนาวเนาะอากาศวันนี้เนาะ
เย็นเย็นเย็นขนาด มือแข็งหมดมือ
แอปเปิลนะครับผม ตอนเช้าๆนี่ก็ เก็บไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผม ก็จะมีโลข้างๆที่เก็บด้วยกันนะครับ นะครับผม ที่เชฟตันนะครับ รัฐวิกตอเรียนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับผม ของ ออสเตรเลียนะครับผม เก็บไปเรื่อยๆนะครับ นู่นครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับผม แล้วก็เก็บแอปเปิลเราก็จะมีแทรกเตอร์ให้นะครับ คู่ละคันนะครับผม ถ้ามาสี่ก็ได้คันหนึ่ง มาสามก็คันหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับผม